สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาดู Super X นะครับ Super X นะครับ เป็นรุ่น 8 นะครับ KOBELCO ก็ เป็นงานถมที่นะครับ ถมที่ สอบถามพี่เขาก็ บุ้งกีนี่ก็บอก ไม่ถึงคิวนะครับ น่าจะ 0.8 นะครับบุ้งกี เร็วมากนะครับ คล่องนะครับพี่เขา ก็ขุดหลุมลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็10 ล้อจะมา ดำดินลงตรงนี้นะครับ เป็นการถมที่ ก็มาไม่ทันที่เขา ตีป่าที่แรกนะครับ ถ้ามาทันเราน่าจะได้ปลาไหลอีกนะครับ พี่เขาขับเร็วมากเลยครับ อันนี้เป็นใบแท็กใหญ่นะครับ เข้ามาก็เอาแผ่นเหล็ก ปูทางเข้ามานะครับ ไม่งั้นจมนะครับ เอาแผ่นเหล็กปูทางเข้ามา ขุดลึกมากเลยนะครับ ขุดลึกมากเลย โอ้ <laughs> โอ้ สุดยอดนะครับ พี่เขานี่จัดจ้านมากนะครับฝีมือ ก็เป็นงานถมที่อยู่กรุงเทพนะครับ กรุงเทพก็ ส่วนมากจะมีเป็นดินดำๆอย่างนี้แหละครับอยู่กรุงเทพ นะฮะ เป็นดินเลนดำอย่างเงี้ยครับ มีแต่น้ำครับกรุงเทพน้ำเยอะ น่าจะเจอปลาไหลสักตัวเนาะ ได้อาหารเย็นสักหน่อย <laughs> หาปลาไหลให้หน่อยได้ลูกพี่ ได้อาหารเย็นหน่อย เครื่องนี้เงียบเลยครับ SK 140 LC นะครับ ก็ ไม่ดังครับเครื่อง ก็ทำงานอยู่คนเดียวเขานะครับ10 ล้อยังไม่มานะครับ10 ล้อไปเอาดินไกลมากเลย ยังไม่มากัน เนี่ยครับขุดลึกจริงครับ น่าจะ3 เมตรแล้วเนี่ย ขุดลึกแล้วก็ดำดินลงไปครับ10 ล้อดำดิน พาดูมุมนี้บ้างครับ นี่ครับน้ำไหลแล้ว มีปลาไหมเนาะพอได้อาหารเย็น <laughs> โอ้ วัดเถอะ กระเด็นมาไกลเลยครับ ขี้โคลน จัดเต็มที่เลยลูกพี่ เชื่อ ยังโหดยังโหด ไฟท้ายยังใช้ได้อยู่นะครับ แป๊บแป๊บ โอเคครับ เร็วจริงๆครับ ค่อยๆไล่มาเรื่อยนะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ แสงแดด ร้อนเลยครับวันนี้ กรุงเทพไม่หนาวแล้วร้อนแล้ว นู่นครับแกเหวี่ยงงั้นเลยนะครับ ดีนะที่เรามาออกมา งั้นโดนโยนดินแน่ ชุบ โอ้ แกขุดลึกมากเลยครับ น่าจะให้สุดบูมเลยมั้งนี่ จัดหน่อยลูกพี่ จัดดูให้สุดบูมหน่อย จัดสุดบูมให้ดูหน่อย <laughs> พูดผิดนะครับ <laughs> เอาให้สุดบูมไปเลย เนี่ยฮะ อ้าวโธ่ เนี่ยครับ คล่องแคล่วมากเลยครับ เสียงเครื่องนี่เพราะเลยครับ ยกแผ่นเหล็กไปไหนแล้วครับ ไปวางฝั่งนู้น ต้องวางแผ่นเหล็กไปเรื่อยๆครับ ถ้าไม่วางจมแน่ โอ้โหลูกพี่ ใจเย็นด้วยลูกพี่ โอ้ ตูดประดกนะครับโอ้ อ๋อไว้ฝั่งนู้น ไปไหนแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ